แอปเปิ้ลหนัก 4 กิโลกรัม 3 ขีดครับ
4 กิโลกรัม 3 ขีดต่อไป
แอปเปิ้ลหนัก 2 กิโลกรัม 7 ขีด
2 กิโลกรัม 7 ขีดต่อไปค่ะ
แอปเปิ้ลหนัก 6 กิโลกรัม 5 ขีด
6 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะต่อไปค่ะ
ทุเรียนหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีดครับ
2 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะต่อไปอะไรคะเนี่ย
แตงโมหนัก 5 กิโลกรัม 5 ขีด
แตงโมหนัก 5 กิโลกรัม 5 ขีด
แตงโมหนัก 3 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ
3 กิโลกรัม 3 ขีดต่อไป
ส้มหนัก 3 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ
ค่ะ มาเลย
สตรอเบอรี่หนัก
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยไม่เห็นละ
สตรอเบอรี่หนัก
หนักเท่าไหร่มือบ้าง
2 กิโลกรัม 3 ขีด
2 กิโลกรัม 3 ขีดต่อไป
ส้มหนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด
1 กิโลกรัม 5 ขีดต่อไป
ส้มหนัก 4 กิโลกรัม
ส้มหนัก 4 กิโลกรัมต่อไป
มะละกอหนัก 1 กิโลกรัม 2 ขีดครับ
1 กิโลกรัม 2 ขีดครับต่อไป อะไรครับนี่
มะพร้าว
หนักเท่าไหร่นี่มะพร้าว
หนัก 2 กิโลกรัม 5 ขีด
ต่อไป
องุ่นครับ
โชว์ครับโชว์ เท่าไหร่หนักเท่าไหร่ครับทำมาน่ะ
หนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด
องุ่นหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด